สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบุ่งคล้า โดยการบริหารงานของนายพิทักษ์ราชาทุม รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดกศน.อำเภอบุ่งคล้างานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอบุ่งคล้า โดยนายพิทักษ์ราชาทุม รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอบุ่งคล้า ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในชุมชน กศน.อำเภอบุ่งคล้าโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และรู้สิทธิหน้าที่ของตนเอง การปฏิบัติตนต่อผู้อื่นในการอยู่ร่วมกันในสังคม โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้า และเจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอบุ่งคล้า มาให้ความรู้ในครั้งนี้ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ วันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอบุ่งคล้า โดยนายพิทักษ์ราชาทุม รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอบุ่งคล้า ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการการใช้พลังงานทดแทนจากเซลล์แสงอาทิตย์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาได้มีความรู้ความเข้าใจประโยชน์จากการใช้พลังงานเซลล์แสงอาทิตย์นำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และถ่ายทอดให้แก่ครอบครัวชุมชนได้ โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากบริษัท Green Advantage จำกัด ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ งานการศึกษาต่อเนื่อง วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอบุ่งคล้า โดยนายพิทักษ์ราชาทุม รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า มอบหมายให้นายอนุชาหาติ่ง ตำแหน่งครูผู้ช่วย และนางสาวกนกอรสาสอน ตำแหน่งครูกศน.ตำบล นิเทศติดตามและประเมินผลโครงการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ พร้อมชี้แจงสร้างความรู้ความเข้าใจการพัฒนาทักษะในการประกอบอาชีพ ตามความต้องการของประชาชน สร้างอาชีพสร้างรายได้ ตอบสนองต่อบริบทของสังคมและชุมชนโดยมีนักศึกษาประชาชนและผู้ที่ให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรม ณ บ้านบุ่งคล้า หมู่ที่สอง ตำบลบุ่งคล้า อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ งานการศึกษาตามอัธยาศัย ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวอุดมพรประจักโก เจ้าหน้าที่บรรณารักษ์จ้างมาบริการห้องสมุดประชาชนอำเภอบุ่งคล้า ดำเนินการจัดกิจกรรมและจัดนิทรรศการส่งเสริมการอ่าน หนังสือล่องหน หนังสือออนไลน์ผ่านอีบุ๊ก หนังสือเล่มเล็ก เซียมซีทายคำรักการอ่าน รับสมัครนักศึกษา รับสมัครสมาชิกห้องสมุดประชาชน และบริการการอ่านตามอัธยาศัย กิจกรรมวาดภาพระบายสี กิจกรรมระบายสีตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ นันทนาการ ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดทุกวันอังคารของแต่ละสัปดาห์ ณ ตลาดนัดบ้านบุ่งคล้า ออกหมุนเวียนสื่อตามสถานที่ราชการ เช่น สถานีตำรวจภูธรบุ่งคล้าที่ว่าการอำเภอบุ่งคล้า ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอำเภอบุ่งคล้า ร้านเสริมสวย และบ้านหนังสือชุมชนในพื้นที่กศนตำบลทั้งสามตำบล งานอบรม ประชุม สัมมนา และงานอื่นๆ สองธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกา กศน.อำเภอบุ่งคล้าประชุมประจำสัปดาห์ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยนายพิทักษ์ราชาทุมรองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า มีข้อราชการสำคัญและนโยบายการดำเนินงานที่จะแจ้งให้บุคลากรในสังกัดทราบ เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติให้เกิดเป็นรูปธรรม และพัฒนาการดำเนินงานจากการศึกษา ณ หมู่ที่หนึ่งบ้านบุ่งคล้า อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอบุ่งคล้านำโดยนายพิทักษ์ราชาทุมรองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า พร้อมด้วยบุคลากรและนักศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬากศน.สานสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติดโซนโซ่เลียบโขง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบด้วยอำเภอเมืองบึงกาฬ อำเภอบุ่งคล้า อำเภอปากคาด และอำเภอโซ่พิสัย โดยมีคณะผู้บริหาร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬเข้าร่วม ณ สนามกีฬากลางชั่วคราว สำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ และสนามกีฬาชั่วคราวสถานีตำรวจภูธรเมืองบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอบุ่งคล้านำโดยนายพิทักษ์ราชาทุม รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า พร้อมด้วยบุคลากรและนักศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬากศน.สัมพันธ์สร้างสรรค์สามัคคีมีทักษะวิชาการ ต่อต้านยาเสพติดจังหวัดบึงกาฬ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบด้วยอำเภอเมืองบึงกาฬ อำเภอบุ่งคล้า อำเภอปากคาด อำเภอโซ่พิสัย อำเภอบึงโขงหลง อำเภอเซกา อำเภอพรเจริญ และอำเภอศรีวิไล โดยมีคณะผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬเข้าร่วม ณ สนามกีฬาสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ และสนามกีฬาสถานีตำรวจภูธร เมืองบึงกาฬ งานภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอบุ่งคล้าโดยนายพิทักษ์ราชาทุม รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้ามอบหมายให้บุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายอำเภอบุ่งคล้า ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน นักเรียน นักศึกษา ประชาชน และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง พิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดและพิธีถวายบังคม สอง พิธีจุดเทียนเพื่อสดุดีพระเกียรติคุณและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ณ หอประชุมอำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบุ่งคล้า ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ